สุนทรพจน์เยาวชนไทย ร่วมเทิดไท้องค์ราชัน เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2568 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรี โดยพันเอกเอกรัตน์ เมธาวัฒนานันท์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรี ร่วมกับหน่วยงานด้านการศึกษาของจังหวัดสระบุรี จัดกิจกรรมการประกวดสุนทรพจน์เทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคมมหามงคล ที่ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 โดยมีนายดุรงฤทธิ์ สิริวัฒนพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด โดยกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เยาวชนได้เห็นถึงความสำคัญของสถาบันหลักของชาติอันประกอบไปด้วย ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจ ก่อให้เกิดความรักและความสามัคคีของคนในชาติ รวมถึงการสร้างความเข้าใจให้กับเยาวชน ในการแสดงความเห็นต่อสังคมในปัจจุบันอย่างสร้างสรรค์ มีเหตุผล ซึ่งมีเยาวชน ครู และผู้ปกครองให้ความสนใจและเข้าร่วมกว่า 100 คน ในแต่ละกิจกรรมนั้นล้วนเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนเกิดความตระหนักและความภาคภูมิใจ ตลอดจนการน้อมนำศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อาทิเช่น กิจกรรมการประกวดสุนทรพจน์
ประพฤติ ทัศนคติ ค่านิยม และคุณธรรมของบุคคล
นาเยาวชน และการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย เพื่อสืบสานความเป็นชาติให้มั่นคงยืนยง
สิ่งหนึ่งที่ยังคงยืนหยัดเป็นหลักชัยอันมั่นคงของปวงชนชาวไทย นั่นคือสถาบันหลักของชาติ อันประกอบไปด้วยชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ทั้งสามสิ่งนี้ถือเป็นเอกลักษณ์และรากเหง้าของความเป็นไทย
กิจกรรมสืบสาน รักษา ต่อยอด ผลิดอกออกผลต้นไม้ของพ่อ ร่วมสร้างปณิธานแห่งความดี น้อมใจภักดิ์รักสามัคคี ตอบแทนคุณแผ่นดิน มุมหนังสือเทิดพระเกียรติและพระบรมราโชบายด้านการศึกษา นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ การเพิ่มพื้นที่สีเขียวโดยการแจกพันธุ์กล้าไม้ฟรีให้กับผู้ที่มาร่วมกิจกรรม การประชาสัมพันธ์เชิญชวนเยาวชนเข้าร่วมโครงการเพชรในตมประจำปี 2569 โดยคุณสุรัตยา ปานจันดี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดห้วยลี่ จังหวัดสระบุรี และเป็นครูเพชรในตมรุ่นที่ 23 และผู้เข้าร่วมกิจกรรม ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลังจากที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกันในวันนี้ เรามาฟังความประทับใจของน้องๆกันค่ะ
วันนี้ก็ได้มาประกวดพูดสุนทรพจน์ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเนาะแล้วก็มาวันนี้ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้มิตรภาพได้รู้จักเพื่อนได้ลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆขึ้นขอบคุณค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมกับกิจกรรมในครั้งนี้ เหมือนห่างหายจากการท่องสุนทรพจน์มานานมากๆต้องขอบคุณ หน่วยงานแล้วก็องค์กรทุกองค์กรเลยค่ะ ที่จัดตั้งกิจกรรมนี้ ทำให้หนูได้มีเพื่อนต่างรุ่นต่างอายุ แลกเปลี่ยนความรู้สึกหรือว่าทัศนนิสัยกันเยอะมากเลย ขอบคุณมากนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศ และรางวัลชมเชยค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรี ขอบคุณค่ะ